เออเออเออทุกคนครับช่วยกดไลค์คลิปนี้หน่อยครับทุกคนไม่นั้น มันจะฆ่าผมนะทุกคนไอ้ฆาตกรโรคจิตอ่ะ ขนมสายไหมนี่อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดินไปซื้อสกายเลยเฮ้ย ก็เดินผ่านวัดแล้วก็เดินผ่านโบสถ์อีก เฮ้ยผีก็น่ากลัวโจรก็น่ากลัวกลางดึกแบบเนี้ย ฮะ เฮ้ยแป๊บนึงนะครับ คุณคือใครกันน่ะเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะ
สวัสดี
อย่าเข้ามาใกล้ผมสิคุณคือใครกันน่ะ
เจ้าหนู มาทำอะไรดึกๆจ๊ะ มานี่ก่อนส
ใครก็ได้ครับช่วยด้วยผมโดนคนโรคจิตไล่ตามครับ
ิ ขนมในมือนายนี่มันน่ากินจริงๆเลย
ไม่ให้หรอกครับมันเป็นของผมผมไม่ให้หรอก
ฉันขอได้ไหม
ไม่ให้ไม่ให้
มานี่ก่อนเร็ว
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ต้องให้ฉันใช้กำลังใช่ไหมฮะ
อย่าทำอะไรผมเลยครับ
นายจะเอายังไงพูดมาจะเอาขนมให้ฉันดีๆเปล่า
ต่อให้ตายก็ไม่ให้เว้ย
หืม
ไม่นะคุณ
นี่ ถ้าให้ดีๆไม่ได้ก็ต้องโดนแทงแบบนี้แหละ <laughs>
คุณทำแบบนี้กับผมทำไม
เพราะแกไม่ให้ขนมฉันยังไงล่ะ
ผม
ตายไปซะ
คงตายแน่เลยอ่ะโอ้ยคุณทำแบบนี้ทำไม
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันบอกที่แรกก็ดีอยู่แล้วนายมัน ดื้อเองนี่
พอแสงสว่างเอ้ยแสงคืออะไรนี่แสงอะไรนะ ผมกำลังจะตายใช่ไหม
ใช่แล้ว ตายไปซะ
นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ นั่นอะไรกันอะ นี่เราอยู่ในอุโมงค์เหรอเนี่ย เฮ้ยนี่เราตายแล้วจริงๆเหรอ เหมือนจะจริงแฮะ มีรอยมีด ตรงท้องด้วยอ่ะ โอ้ไม่นะ อุโมงค์นี่ พาฉันไปไหนแล้วเนี่ย ที่ไหนกันฮะ คุณ
ไง
คือใครกันนะไม่นะอย่าเข้ามาใกล้ผมนะ
มาตรงนี้สิ เฮ้ยนาย
คุณไม่นะคุณต้องมาปล้นผมแน่ๆเลยผมไม่มีเงินนะ
ไม่ใช่ฉันคือพระเจ้าต่างหากล่ะ
ไม่จริงพระเจ้ามีผิวสีขาวต่างหาก
ฮะ นี่นายเหยียดผิวเหรอเนี่ย
ฉันไม่ได้เหยียดผิวนะแต่บนโลกเป็นผิวสีขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนายดู YouTube มามากเกินไปแล้วแหละฉันว่านะ มาตรงนี้สิเดี๋ยวฉันจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง ไม่ต้องกลัวนะ
พอดีว่าผมโดนแทงที่ท้องมาน่ะผมเลยกลัวน่ะ
ดูเหมือนว่านายจะตายนะตอนเนี้ยถึงได้มาพบฉันได้อะ
ฉันตายแล้วโอ้ไม่นะ
โอ้ นายชื่ออะไรเนี่ย
ฉันชื่อว่าฟรีโต๊ดนะครับ ผมชื่อฟรีโต๊ด
อ๋อ เดี๋ยวนะนายชื่อฟรีโตใช่ไหมที่ทำ YouTube หรือเปล่า
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ยอด sub ในกี่ sub แล้ว
ประมาณ1 ล้านครับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะถามมันทำไมพระเจ้าเคยดู YouTube ด้วยเนี่ย
บนสวรรค์ก็มี YouTube ให้ดู
โอ้
ฉันว่านายยังไม่สมควรตายตอนนี้นะเอาอย่างนี้แล้วกันนายอยากกลับไปเกิดใหม่ไหมล่ะ
นี่เรื่องจริงเหรอครับโอ้
เรื่องจริงสิ
ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ยอันนี้เหมือนฝันซ้อนฝันยังไงไม่รู้อะแบบ
อันนี้แหละเรื่องจริง
เออเออเออได้ครับได้โอกาสครั้งนี้ผมจะใช้ให้คุ้มเลยครับ
ถ้า ดีเลยฉันจะให้โอกาสนายนายจงไปทำให้ยอด sub เกิน10 ล้าน sub ให้ได้นะ
10 ล้าน sub เหรอครับโอ้ยน้อยไปพระเจ้าผมจะไป100 ล้านเลยเออดีไหมพระเจ้า
ได้สิ ดีเลยเอาอย่างนี้แล้วกันงั้นฉันจะไล่คาถาแล้วนะ
ได้ครับ
อาลงไปเกิดซะ
โอ้ยมีควันออกมาด้วยอ้า อะไรเนี่ย หัวกะโหลกงั้นเหรอ นี่คือหลุมศพนี่นะ ที่เราอยู่ในโรงนี่ โอ้ยแล้วฉันจะออกไปยังไงล่ะโอ้นี่พระเจ้าแกล้งฉันหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย แต่พั่วมาจากไหนวะเนี่ยโอเค น่าจะพระเจ้าให้มาขอบคุณครับ โอ้ ในที่สุด ฉันก็รอดจนได้โอ้ยเนี่ยดูร่างกายสิเป็นไงบ้าง โอ้ แผลหายไปแล้ว รอดไปเลย โอเค ต้องรีบเดินกลับบ้านแล้วล่ะ โอเค โอ้ร้านขายทีวี เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มัน ข่าวของฉันนี่นะ ที่โต๊ดผู้ติดตาม1 ล้านซับถูกฆาตกรรมโอ้ไม่นะ โอ้นี่ฉันดังขนาดนี้เลยเนี่ยมีข่าว อยู่เต็มทุกทีวีเลยอ่ะ ต้องรีบกลับไปที่บ้านแล้วโอ้ไม่นะต้องรีบกลับไปแล้ว เฮ้ยบ้านฉันทำไมเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยมันไม่ควรจะหรูขนาดนี้นี่เฮ้ยแล้วนั่นใครกันเนี่ย แกคือใคร
เอ้ยนายคือใครเนี่ย
ฉันคือเจ้าของบ้านหลังนี้เปิดประตูให้ฉัน
ไม่เปิดเอ้า
เปิดประตูเปิดประตูตองอยู่หรือเปล่าตอง
ตองอยู่กับฉันมีอะไรกับแฟนฉันหรือเปล่า
ไม่ใช่ซะหน่อยตองเป็นแฟนฉัน
นายมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตอง
เอา
ตองอยู่ไหน ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันจนมากเลย บ้านก็ไม่มีให้อยู่ <laughs> บ้านที่เคยเป็นของฉัน
นี่พี่คะ
<laughs> เออครับ
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมมายืนร้องไห้อยู่ตรงนี้
รู้ได้ไงว่าพี่อายุน้อยอ่ะ
เพราะว่าหนูยังเด็กอยู่เหมือนกันหนูก็เลยคิดว่าพี่น่าจะเป็นพี่ของหนู
เออหนูน่ารักจังเลยหนูเป็นลูกของใครเนี่ยพ่อแม่หนูน่าจะเป็นคนที่ดีมากเลยนะเนี่ย
แล้วนี่ เฮ้ยแม่หนูชื่อตอง นี่แล้วทำไมสภาพพี่เป็นอย่างนี้แล้วพี่หิ้วอะไรมาเนี่ยโอ้โห พี่ร้องไห้ทำไม พี่ร้องไห้ทำไม
พี่แค่รู้จักกับแม่หนูน่ะ
พี่รู้จักกับแม่หนูด้วยเหรอ เออแต่วันนี้แม่หนูไม่อยู่บ้านนะพี่ พี่เออพี่มีเงินกินข้าวหรือเปล่าหนูให้เงินพี่พี่จะเอาไหม
พี่เอาก็ได้ครับพี่ก็ไม่เป็นตังค์เหมือนกัน
ได้นี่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 เอาเลย
โอ้นี่ก็ตังค์ของ
เออ
พ่อให้มาใช่ไหมนี่ครับ ขอบคุณนะ
ใช่ พี่แล้วพี่จะไปที่ไหนต่อแล้วนี่ พี่ดูพี่มีบ้านอยู่หรือเปล่า
พี่ว่าพี่จะเดินทางอ่ะ
หนูเดินไปส่งเอาไหม
ไม่ต้องหรอกหนู
เฮ้ยพี่ ไปได้จริงๆเหรอ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วตรงนี้เจ็บใจจังเลย ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันจะฆ่าตัวตาย
สวัสดีครับทุกคนนี่คือสภาพของยูทูบเบอร์นะครับที่ถูกเพื่อนแกล้งนะครับ ดูสภาพเขาตอนนี้สิทุกคนดูไม่ได้เลยจริงๆนะครับ
อะไรกันเนี่ยอ้าวตอง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ที่รักมายืนทำอะไรตรงนี้ นี่ทุกอย่างฉันก็แกล้งเธอเองที่รักเธอจะมาฆ่าตัวตายตรงนี้เลยเหรอคิดอะไรอยู่เนี่ยหึ
แล้วไอ้เด็กนั่นนายเด็กที่เห็นนะที่มันมาให้เศษตังค์อ่ะ
เด็ก เด็กนั้นก็แค่ตัวประกอบฉันเอามาแกล้งคุณเฉยๆฉันไม่มีลูกกับใครทั้งนั้นแหละและฉันก็ไม่มีแฟนใหม่ด้วยจริงๆฉันก็รอแค่คุณนี่แหละที่รัก ที่รักคุณเลิกร้องไห้ได้แล้ว นี่คุณจะไปไหน
ก็จะกลับบ้านแล้ว
ฉันก็อยู่กับ นี่ฉันก็อยู่กับเอ้ยคุณให้ฉันไปด้วยสิ
ถ่ายพอหรือยังถ่ายพอหรือยังไอ้นักข่าว ไปแล้วเว้ย
อ่าฮะนี่คือการแกล้งนะฮ่าฮ่า
เอาคุณ
ไปแล้วเว้ย
ไม่รอฉันเหรอ
ไอ้นี่ก็ขับตามนี่รู้สึกมันอยู่ใน GTA รู้สึกมันอยู่ใน GTA อ้า